เดี๋ยวเราจะไปคุยกับพี่แป๋วนะครับคุณชุติมนต์นะครับศรีขำนะครับท่านเป็น
ค่ะ
ครับ
บรรณาธิการข่าวอาวุโสด้านเศรษฐกิจท่านหนึ่งของประเทศไทยเรานะเอาไม่ใช่ของหนังสือพิมพ์บ้านเมืองนะครับโอ้พี่แป๋วนี่สุดยอดเลยนะครับโอ้อยู่ในวงการเศรษฐกิจมาโอ้
ครับ ก็เออค่ะใช่
อ๋อเหรอคะ
ต้องถามพี่แป๋วว่าแล้วเมื่อคืนนี้ท่านคสชกี่พูดอะไรเกี่ยวกับเศรษฐกิจ
รู้เรื่อง ดีมากเลยเกี่ยวกับเศรษฐกิจ เดี๋ยวเราต้องคุยกับพี่แป๋วนะครับตอนนี้ท่านอยู่ในสายนะครับขออนุญาตไปทักพี่แป๋วนะครับสวัสดีครับพี่แป๋วครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ คุณเฮาคุณพุทธแล้วก็คุณเบน แล้วก็ท่านผู้ฟังค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
ขอบพระคุณมากๆ
ครับ
ค่ะ
เลยนะครับพี่แป๋วครับที่สละเวลามาร่วมพูดคุยกันนะครับท่านครับไม่ทราบว่า
พี่แป๋วครับ
ค่ะ
ในด้านเศรษฐกิจในช่วงที่ผ่านมามีอะไรน่าสนใจบ้างครับพี่แป๋วครับ
ต้องบอกว่าตอนนี้สถานการณ์ทางด้านเศรษฐกิจเป็นการสานต่อนโยบายต่อ้เนื่องของทางคสช.นะคะ
โอ ครับ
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 นโยบายเศรษฐกิจที่สานต่อก็ไม่ว่าจะเป็นนโยบายเรื่องการกระตุ้นเศรษฐกิจ
ครับ
อ๋อค่ะ
การกระตุ้นการใช้จ่าย การลงทุน แต่ว่าในส่วนของภาคใหญ่ที่กระตุ้นเศรษฐกิจก็จะมีกระตุ้นการใช้จ่ายไปพร้อมกันด้วย
ครับ
ครับครับ
ผ่านทางโครงการหลักๆ ก็คือโครงการคืนความสุขให้คนไทย
อ๋อ
อ๋อครับ
ที่เราจะเห็นว่ามีการจัดทั้งที่สนามหลวง
ครับ
ภาคใต้เป็นงานใหญ่ๆ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งภายในงานเนี่ยนอกจากจะทำให้คนไทยมีความสุขแล้วก็ยังมีของใช้มีของให้มาซื้อกัน
ครับ อืม ครับ
ในราคาถูก
อืม
ซึ่งตรงนี้เป็นการดึงเงินให้มี
อืมครับ
ครับ
การใช้จ่ายในอีกรูปแบบหนึ่งเป็นการกระตุ้น
อืม
โอ
ข้างล่าง
กระตุ้น
้
แล้วก็ข้างบนก็ทำไปข้างล่างก็ทำไปต่อ
ค่ะ
อื
เนื่องกันด้วยอะค่ะ
โอ้
อืม
อืม
โหสุดยอดเลยนะครับแล้วอย่างนี้ช่วยเหมือนกับทำให้มีเงินสะพัดเพิ่มขึ้นไหมครับพี่แป๋วครับ
ครับ
ก็ช่วยนะคะยิ่งเราซื้อหลายๆ
อืมครับ
ครั้งเงินมันก็จะเข้าไปหมุนเวียนในระบบหลายๆต่อก็เป็นการหมุนเงินจากส่วนนี้ลงไปแล้วก็
ครับ โอ
อืม
ยิ่งจัดกิจกรรมให้คนเข้าไป
้ ครับท่าน
เที่ยวไปซื้อไปกินไปจ่ายมากขึ้นเงินก็จะหมุนเวียนมากยิ่งขึ้นก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของ
อืม
พื้นที่ตรงนั้นของผู้ค้าของชาวบ้าน
ครับ ครับ
บางคนบอกว่าถ้างานใหญ่ๆอย่างเงี้ยเราขายของบางทีวันหนึ่งได้หลายพันนะคะแล้ว
อื
อืม
ก็เป็น
อืมค่ะ
ม
ธุรกิจหลายๆส่วนด้วยไม่ว่าจะเป็นพวกน้ำอาหารอะไรที่ต้องกินต้องใช้เวลาเราไปเดินเที่ยวอย่างเงี้ยเราก็จะ
ครับ ครับ
อืม
ไปมีความสุขแล้วก็ได้กินได้เที่ยวเหมือนกับว่าเราก็ไปช่วยเขาส่วนหนึ่งแล้วเราก็ได้ความสุขอีกส่วนหนึ่ง
โอ้ ครับ โอ้สุด
ซึ่ง
อืม
ยอด
เป็นนโยบายที่ทาง
ครับ
คสช.เขากระตุ้นทั้งข้างบนข้างล่างอะค่ะ
ครับ
โอ้โหสุดยอดเลยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วสัปดาห์ที่แล้วอย่างใครๆก็ที่ผ่านมาเนี่ยใครๆก็จะหวังว่าจะงบพื้นลงทุนพื้นฐาน 3.3 ล้านล้านเนี่ยไม่ทราบสัปดาห์หน้าจะได้ผ่านไหมครับคุณพี่ป๋าคิดว่า
ไม่แน่ใจนะคะอย่างนี้บอกไม่ได้เพราะว่าแต่ละโครงการเนี่ยการลงทุนเยอะเพราะฉะนั้นจะต้องมีการพิจารณาอย่างรอบคอบเพราะว่า
ครับ อืม
อ๋อครับ
ก็มีมุมมองบางคนว่าอาจจะพิจารณาเร็วมันอาจจะไม่ดีเพราะฉะนั้นคณะ
โอ้
อืมครับ
กรรมการ ที่กำลังพิจารณาอยู่เนี่ยกำลังพิจารณาไปแต่ว่านโยบายหลักที่บอกว่าจะกระตุ้นการลงทุนแผนการลงทุนจะมีเนี่ยมีแน่อยู่แล้วแ
ครับ ครับ โอ
อื
ต่
้ครับ
ม
ว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่
ครับ
เท่านั้นแต่ว่าใช้จ่าย
อืม
อืม
เงินทุนใช้แน่นอนค่ะแต่อีก
ครับ
อ๋อ
เรื่องหนึ่งที่เราจะต้องดูก็คือมีการ
ครับ
จะเปิด รับฟังความคิดเห็นของประชาชนวงกว้างเกี่ยวกับเรื่องพลังงาน
โอ้ครับ อืมครับ
อืมเออใช่
โอ้
กำลังทำควบคู่ไปเพราะแล้วต้องเร่งทำเพราะว่า
ครับใช่
ครับ
ทุกคนรออยู่ว่าเมื่อไหร่จะมีการ ปรับราคาให้มันถ
โอู
กต้องกับหลักค้วามเป็นจริง
ถูกลง
ครับ
สมมุติว่าเราเป็นผู้ใช้ครัวเรือนน่าจะได้ราคาที่ถูกกว่าสมเหตุสมผลกว่าอุตสาหกรรมหรือเปล่าหรือ
ครับ อ๋อ
อืม
อ๋อ
ว่า
ครับ
ครับ
อุตสาหกรรมของเราในเรื่องพลังงานเนี่ยราคาจะลดลงกว่าเดิมไหมอย่างที่เคยบอกว่ามันสูงเกินไป
ครับ อืมครับ
อืม
ตรงนี้ก็มีการทำอยู่แต่ว่าต้องฟังประชาพิจารณ์ของประชาชนเพื่อเอา
ครับ
ค่ะ
ข้อมูลของประชาชนไปรวมกับข้อมูลที่มีอยู่แล้วก็เอามาพิจารณาแล้วก็ต
โอ้ครับ
ค่ะ
้องเสนอข้างบนต่อไปอะค่ะ
คราวนี้เป็น
ครับเชิญเชิญครับ
ต่อเนื่องนะนะคะ อยากฟังในความเห็นของพี่แป๋วในฐานะที่พี่แป๋วเป็นบรรณาธิการของบ้านเมืองเศรษฐกิจนิดนึงค่ะ
ข่าวเศรษฐกิจครับ
ครับ
ในมุมพี่แป๋วว่าเรื่องพลังงานในบ้านเราเนี่ยมันเป็นยังไงคะเอาแบบสั้นๆกระชับกระชับนิดนะคะ
ครับ อ๋อเชิญ <chuckles>
เพราะว่าถ้าเป็นประชาชนเป็นเองเนี่ยก็ยังไม่เข้าใจนะ
ถ้า ค่ะ
ครับ
ว่าความถูกต้องเป็นจริงมันอยู่ตรงไหนค่ะเอาพี่เอาสั้นๆให้ประชาชน
อืม
คือข้อมูลจากที่สัมผัสมาหลายส่วนเนี่ย
เข้าใจค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ครับท่านครับ
เราไม่รู้ว่าอันไหนจริงอันไหนเท็จเราก็ฟัง
ค่ะ
อืม
ครับ
นักวิชาการก็บอกว่าจริงๆราคาพลังงานเราควรจะต่ำกว่านี้
ค่ะ
ถ้า
อืม
อ๋อครับ
ไปมองในมุมของธุรกิจบอกเขาลงทุนเขาก็ได้ มีทุนส่วนหนึ่งเขาก็ต้องใช้ให้ถูกต้องเพราะฉะนั้นราคามันก็เป็นแบบนี้แต่ในส่วนของเราเองเนี่ยเรามองว่าถ้าเราใช้
อืมครับ ครับ
ในสิ่งที่จำเป็นเนี่ยอย่างสมมุติว่าราคาก๊าซหุงต้มบ้านเราอย่างเงี้ย
ครับท่าน
ครับ
ครับ
ครัวเรือนมันจะน่าจะได้ราคาถูกกว่า
อืมครับ
อ๋อครับ
ใช่ค่ะ
อุตสาหกรรมภาคอุตสาหกรรมเพราะว่าภาค
ครับ
ครับ
อุตสาหกรรมเขาทำเพื่อหากำไรเขาทำเพื่อ
อื
อา
ธุรกิจ
ค่ะ
ใช่ครับใช่
แต่เราเนี่ยใช้จำเป็นเราน่าจะต้องราคาดีกว่าเขา
มครับ โอ้โฮ ครับ
ค่ะ
หรือ
อ๋อ
อืม
ไม่ก็การเติมแก๊สต้องบอกว่ารถยนต์ที่เติมแก๊สน่ะ
ครับ ครับ
ที่เขาใช้แก๊สน่ะแก๊สอุตสาหกรรมอย่างนั้นนะคะ
ครับ
คือครัวเรือนกับเขาเนี่ยราคาก็ใกล้เคียงกันแต่ว่าเขาใช้ในอีกส่วนหนึ่งซึ่งราคาต่ำแล้วต้องบอกว่าถ้าไม่ใช่
ครับ อ๋อครับ
ใช้เพื่อการพาณิชย์
ครับ
ใช้เพื่อการ ขับรถอะไรเงี้ยมันก็ไม่ถูกที่จะมาใช้ราคาเดียวกับ
ค่ะ
อืม
พวกเรา
โอ้
ใช่ค่ะ
โอ้โฮเป็นไอเดียที่ดี
โอ้ขอบคุณ
ใช่ไหมคะ
เลยนะครับ
มากค่ะตรงนี้อ่ะ
ครับ
ค่ะ
คุณเฮา
ครับ
ครับอย่างงี้ขอฝากประเด็นของสัปดาห์หน้าครับด้านเศรษฐกิจมีอะไรให้เฝ้าติดตามครับพี่แป๋วครับ
เชิญค่ะ
สัปดาห์หน้ายังคงอยู่เรื่องของการติดตามเรื่องเนี่ยค่ะพลังงานเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่กระทบกับพวกเราทุกคน
ครับ อ๋อครับ
อืม
อ๋อครับ
นะคะเราก็ต้องตามอยู่ว่ามันจะออกมารูปแบบไหนอีกเรื่องนึงก็
ใช่ครับ
อืมครับ
เรื่องที่เกี่ยวเศรษฐกิจเรื่องของหนี้นอกระบบจะแก้ได้ไหมเราเป็น
อ๋อครับ อ๋อ
อืม
หนี้มากขึ้นหรือเปล่าเพราะที่ผ่านมามีข้อมูลบอกว่า
ครับ
คนไทยเนี่ยหนี้พุ่งขึ้นเยอะเพราะว่า
อืม
อ๋อครับ
เรา เศรษฐกิจต่ำและอีกอย่างหนึ่งเราก็มีเงินออมน้อย
อ๋อครับ
อืม
อืม
เพราะ
ครับครับ
ครับ
อนาคตถ้าแก้เรื่องหนี้นอกระบบได้แต่เราไม่มีเงินออม
ครับ
มันก็กลับมาอีหลับ
อืม
อืม
เดิม
อืม
เพราะฉะนั้นรัฐบาลต้องวางรากฐานไว้ว่าทำยังไงเราจะออมมากขึ้นด้วยแล้วก็มีหนี้ลดลงด้วย
อ๋อครับ ครับ ครับ
ค่ะ
อ๋อ
อย่างหนึ่งตลาดหุ้นช่วงที่ผ่านมาแม้จะลดลงแต่ก็ลดลงนิดเดียว
ครับท่านครับ อืมครับพี่แป๋วครับ
ก็ทิศทางก็อาจจะดีขึ้นเพราะว่าที่ผ่านมาออกกฎเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องกฎหมายเรียบร้อยเพราะฉะนั้นอนาคต
ครับ อ๋อครับ
ครับ
ก็น่าจะดี
อ๋อ
แต่ว่านักลงทุนบางส่วนยังติดปัญหาเรื่องเรายังประกาศเรื่องกฎอัยการศึกเพราะฉะนั้นเข้าซื้อไม่ได้
ครับ อ๋ออ๋อ
เมื่
อืม
ครับ
อปลดล็อกตรงนี้ได้เสร็จแล้วตามที่คสช.บอกเงินลงทุนน่าจะไหลเข้าประเทศเราเยอะ
ครับ ครับ โอ้สุด
อืม
ค่ะ
ยอดเลยนะครับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณพี่แป๋วมากๆเลยนะครับที่สละเวลามาร่วมพูดคุยกับผมและคุณวุฒิและคุณเบนในรายการนะครับเดี๋ยวเสาร์หน้าเจอกันใหม่นะครับพี่แป๋ว
โอ้สุดยอดค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่
ครับ ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะครับพี่แป๋วนะครับคุณชุติมนต์นะครับศรีขำนะครับท่านเป็นบรรณาธิการข่าวเศรษฐกิจนะฮะ
อืม
ของหนังสือพิมพ์บ้านเมืองนะครับ
อืม
อาวุโสจริงๆนะ
เป็นผู้ใหญ่ใจดีและเป็นจริงๆจะให้ท่านเป็นบรรณาธิการข่าวอาวุโสด้านเศรษฐกิจ
อาวุโสต้องได้อยู่แล้ว
ของหนังสือพิมพ์บ้านเมืองสุดยอดจริงนะฮะพี่
ค่ะ
ครับ
แป๋วนะครับ